สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาแบ่งปันในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนนะเราก็มาดูสถิติกันก่อนนะทั้งหมดก็เจ็ดสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกและน้องใหม่สูตรที่เจ็ดนะครับทีนี้ทั้งเจ็ดสูตรนี้จะบังคับ สิบหน่วยบนเท่านั้นและก็ช่องนี้จะเป็นตัวเลขที่ชนกันมากที่สุด แอดมินก็จะนำมาใส่ทางด้านนี้นะครับและก็ผลก็จะเป็นทางด้านนี้แอดมินตัดมาที่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเพราะว่าถ้า แอดมินทำเยอะๆก็จะ ในเรื่องของเวลานะก็จะเปลืองในเรื่องของเวลานั่นเองเพราะนั้น แอดมินก็จะให้ดูเป็นแนวทางนะอันนี้สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่เจ็ด ก็จะชนตัวเลขมากที่สุดคือเลขเจ็ดนะครับก็ดูตามนี้เลยนะ ก็จะออกอยู่ที่สี่หนึ่งเจ็ด บังคับสิบหน่วยบนเท่านั้นนะเลขเจ็ดก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลขศูนย์มากที่สุดนะดูได้เลยนะครับ ก็ออกที่สี่ศูนย์ห้าเลขศูนย์มาที่หลักสิบ ก็ถือว่าผ่าน อันนี้ เลขเก้า มากที่สุดนะชนกันมากที่สุดเจ็ดสูตร ออกที่ ห้าเก้าสี่เลขเก้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่าน อันนี้ ตัวชนเลขแปด ให้ดูนะครับเลขแปดกับเลขสามชนกันอยู่เลขแปดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ชนกันสี่สูตรเลขสามชนกันหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรเช่นเดียวกันก็ ยกมาทั้งสองอันนะออกที่ห้า แปด สามเพราะนั้นแปดกับสามก็มาตำแหน่งของสิบหน่วยเลยนะครับ อันนี้ชนกันมากที่สุดคือเลขสองนะก็ดูตามนี้นะ ออกที่สาม สาม สองนะครับแล้วก็งวดถัดมา เลขศูนย์กับเลขสามนะเลขศูนย์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตรเลขสามมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรเช่นเดียวกันเพราะนั้นแอดมินก็มาใส่ตรงนี้นะเพราะมันชนเท่ากันก็ออกที่เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์และสามก็มาตำแหน่งสิบหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านแล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านไปนะครับเข้าทุกตัวเลยและแอดมินก็เน้นที่เลขหก กับเลขสี่นะเน้นเลขสี่ นะลองเลขหกเพราะเลขหกติดดับอยู่แต่ดับในที่นี้ไม่สามารถดับเอาอยู่ได้เลขหกจึงมานะครับเพราะนั้นเราก็กลับมาย้อน ข้อผิดพลาดของเรา เลขหกมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีถึงหกสูตรนะจริงๆแล้วแอดมินก็มีนะหกแปดนะครับก็ออกหกเก้าน่าเสียดายนะแต้มเดียวเองนะครับเพราะนั้นเลขหกก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบตรงนี้นะแล้วก็ถือว่าผ่าน เราก็มีความหวังนะจะหาตัวใดตัวหนึ่งที่มาสิบหน่วยบนนะ ไม่มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยเพราะนั้น สูตรเหล่านี้นะครับ ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่านะครับ มีตัวเลขที่เด่นสำหรับหลักสิบหน่วยบนเพื่อใช้นะตีกรอบของตัวเลขให้น้อยลง จะมาสิบหน่วยหรือไม่นะครับแอดมินก็ทำมาให้กับท่านสมาชิกแล้วนะก็ตามนี้นะครับแต่ทีนี้นะเรื่องสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกและสูตรที่เจ็ดนะครับจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะไปดูที่มาของสูตรก่อนนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะแอดมินก็ทำให้แล้วนะครับในงวดก่อนก็คำนวณได้เก้าศูนย์สี่ห้าหกออกที่หกหกเก้าเลขเก้ากับเลขหกก็มาตำแหน่งสิบหน่วยนะ อันนี้งวดใหม่นะครับเราใช้หลักแสน นะหลักแสนก็คือเลขสี่ตัวนี้นะครับคูณสองคงที่สี่สองแปดตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหกตัวนี้นะครับก็นำเลขหกมาใส่บวกหนึ่งคงที่ แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่และนำเลขสี่ไปบวกหนึ่งก็เป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกสี่คงที่เป็นสิบเอาตัวหน่วยเลขศูนย์บวกหนึ่งคงที่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งที่ก็เป็นสองเพราะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรแรกมีทั้งหมดห้าตัวอย่าไปดูถูกนะครับห้าตัวนี้ เป็นระยะยาวนะเป็นระยะยาวนะครับไม่เคยผิดเพราะนั้นห้าหกศูนย์หนึ่งสองนะครับจากทั้งหมดสิบตัวเลขตัดทอนแล้วเหลือเพียงแค่ห้าตัวเลขจะเด่นอยู่ที่สิบหน่วยบนในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาก็คือห้าหกศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะครับแล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับแอดมินก็ ตัดมาที่เก้าหนึ่งเก้านะอันนี้ก็สูตรที่หนึ่งนะครับถ้าสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับเด่นอยู่ที่ ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง นะก็ตามนี้นะครับยังไม่ผิดเลยนะทีนี้เราไปดูเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองกันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้หก สอง สาม สี่ออกที่หก หก เก้านะเลขหกก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่านนะอันนี้งวดใหม่นะครับ เราก็จะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขสี่ตัวนี้นะนำเลขสี่มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือหลักหมื่นหลักหมื่นคือเลขแปดตัวนี้นะครับคูณสองคงที่แปด สอง สิบหกเอาตัวหน่วยคือเลขหกมาใส่ไว้ตำแหน่งต่อไปคือหลักพันก็คือเลขสี่ตัวนี้นะก็นำเลขสี่มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าตัวนี้ก็นำเลขเก้ามาใส่ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยล่างหน่วยล่างคือเลขศูนย์ตัวนี้นะครับก็นำเลขศูนย์มาใส่ตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้านะก็นำเลขเก้ามาใส่แล้วก็บวกห้าคงที่ สี่บวกหกเป็นสิบเอาตัวหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกเก้าก็เป็นสิบสามเอาตัวหน่วยเลขสาม สามบวกศูนย์ก็เป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดบวกหกคงที่เป็นสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามบวกหนึ่งที่เป็นสี่บวกหนึ่งที่ก็เป็นเลขห้าเพราะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เจ็ด สาม สี่ ห้านั่นเองนะครับและสถิติที่ผ่านมาของเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปสูตรไปนะครับก็จะเด่นอยู่ที่นะเจ็ด สาม สี่ ห้านะครับทีนี้ ยังไม่ผิดเลยนะในสูตรนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในสูตรเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สามกันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สามซึ่งก็เป็นสูตรเก่าแล้วแอดมินก็ตัดมาแล้วนะในงวดที่ออกเจ็ดศูนย์สามนะก็คือยกหน้ากระดาษมาใหม่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องสูตรแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปแล้วก็คือเราได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ออกที่หก หก เก้าเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะถ้าสมมุติว่าท่านสมาชิกได้ติดตามสูตรนี้จะจำได้เพราะว่าเป็นสูตรระยะยาวนะครับ ทีนี้งวดใหม่อ่ะเราจะมาดูกันงวดใหม่นะครับเราก็จะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสี่อ่าร้อยรางวัลที่หนึ่งในที่นี้ก็คือเลขหกตัวนี้ นะ คูณสี่ของที่หก สี่ ยี่สิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่นะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าตัวนี้นะก็นำเลขเก้ามาใส่แล้วก็บวกหกของที่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามและนำเลขสามบวกหกก็ได้เท่ากับเลขเก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์บวกหนึ่งที่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งที่ก็เป็นเลขสองเพราะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะก็สถิติไม่ต้องพูดถึงนะครับเดินดีและไม่ผิดเลยนะเดินยาวมากๆนะครับในสูตรนี้ จะได้อยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองทีนี้เราไปดูเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สี่กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สี่ซึ่งเป็นสูตรเก่านะแล้วก็แอดมินก็ ยกหน้ากระดาษมาใหม่นะขึ้นมาเขียนหน้ากระดาษใหม่เพราะเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนระยะยาวนะซึ่งในงวดก่อน เจ็ดศูนย์สามมาครบเลยเนาะเสียดายนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านไป หกเก้าสาม นะคำนวณแทบตายนะครับ หกเก้าเก้าหก หกสามสามหก เก้าสามสามเก้ามีไม่กี่ชุดเองนะออกที่หกหกเก้านะ คำนวณแล้วคำนวณอีกนะออกแค่นี้นะออกตัวนี้เลย นะงวดที่แล้วออกเจ็ดศูนย์สามนะมาครบอันนี้ก็มาครบอีก งวดนี้มาครบไหม นะ หลักพัน นะครับหลักพันก็คือเลขสี่ตัวนี้ นะ บวกด้วยร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขสองนะครับแล้วก็บวกสี่คงที่สูตรนี้ง่ายมากๆนะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบเอาตัวหนึ่งคือเลขศูนย์นะครับ บวกสามคงที่เป็นสามบวกสี่คงที่ก็เป็นเจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดจะเด่นอยู่ที่สิบหน่วยบนนั่นเองจะมาไหม สามศูนย์ นะสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ หรือจะเป็นเจ็ดสาม จะมาอีกไหมเหมือนงวดนี้เดี๋ยวก็ลองติดตามดูนะครับสูตรนี้เดินดีระยะยาวยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็สี่สูตรแล้วนะต่อไปไปดูเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่ห้ากันต่อครับ ครับอันนี้จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่ห้านะก็ในงวดก่อนก็คำนวณได้ห้า หก เจ็ด ออกที่หก หก เก้าเลขหกก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบ ผ่านนะอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะหลักหมื่นก็คือเลขแปดตัวนี้ นำมาวางนะครับตำแหน่งต่อไปคือหลักพันตัวนี้ นะหลักพันคือเลขสี่นะครับ คูณสามคงที่นะสี่ สาม สิบสองเอาตัวหน่วยก็คือเลขสองนะครับ ตำแหน่งต่อไปตัวนี้ก็คือหน่วยรางวัลที่หนึ่งนั่นเองคือเลขเก้าตัวนี้นะก็นำเลขเก้ามาใส่นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก นะก็นำเลขหกมาใส่ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สอง ก็คือเลขเก้าตัวนี้นะก็นำเลขเก้ามาใส่ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งสามคือเลขสองตัวนี้ แล้วก็บวกเจ็ดคงที่แปดบวกสองเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้า ห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่เอาตัวเลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามนะก็คือเลขสามนั่นเองบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าจะได้เด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้สาม สี่ ห้านั่นเองแล้วก็สถิติที่ผ่านมาของเขาก็ถือว่าใช้ได้ นะ ก็ตามนี้ ท่านสมาชิกสนใจก็แคปสูตรไปนะครับ ตามนี้นะ สาม สี่ ห้าจะมาไหมสิบหน่วยบนนะครับในสูตรที่ห้าต่อไปเราไปดูสูตรที่หกกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หกและก็ชอบมาหลักสิบนะชอบมาหลักสิบนะ ก็ในงวดก่อนเราก็วิเคราะห์กันแล้วห้า หก เจ็ดนะ เลขหกที่เราคิดว่ามาหลักสิบมาจริงๆหก หก เก้านะก็ถือว่าผ่าน นะ อันนี้ก็คือแบ่งปันไปแล้วนี่งวดใหม่นะครับเราก็จะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งอ่ะดูก่อนนะครับร้อยรางวัลหนึ่งคือเลขหกตัวนี้เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ หกนะครับแล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขศูนย์ตัวนี้ แล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขหกตัวนี้นะครับ หกบวกหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหกก็เป็นสิบสอง นะเอาตัวหน่วยคือเลขสองเดินหน้าไปหนึ่งจังหวะเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สอง สาม สี่จะเด่นอยู่ที่หลักสิบนะชอบมาหลักสิบนะ สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้ นะ ก็ตามนี้นะครับ ก็มีหลุดไปอยู่ที่หลักร้อยอยู่หนึ่งครั้งนะเด่นสิบหน่วยบน นะครับสูตรนี้ จะมาที่หลักสิบหรือไม่ นะแอดมินก็ชอบที่เลขสองแล้วก็เลขสาม นะสอง สามนะไม่แน่ใจนะแอดมินก็ชอบเลขสองนะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเทียบ ทั้งหมดเจ็ดสูตรก่อนนะแล้วเลขสามก็ ระยะหลังมาบ่อยนะครับสำหรับ สามตัวบนนะระยะหลังมาบ่อยนะครับเลขสามเพราะนั้น เด่นในสูตรนี้จะได้อยู่ที่สอง สาม สี่นั่นเองทีนี้ เราไปดูสูตรสุดท้ายกันนะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่เจ็ดนะในงวดก่อนก็คำนวณได้หก เจ็ด แปดออกที่หก หก เก้าเลขหกก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่านนะแล้วก็อันนี้งวดใหม่แอดมินก็คำนวณมาให้แล้วนะครับก็คือสูตรใช้ร้อยละวันที่หนึ่งก็คือเลขหกตัวนี้นะนำมาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือสิบล่าง คือเลขห้าคูณสองคงที่ห้า สอง สิบเอามาใส่คือเลขศูนย์นะครับเอาแต่หน่วยนะ ต่อไปคือสิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขศูนย์ ตัวเดิมนะตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับตัวนี้นะ ต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามคือเลขสองตัวนี้ ก็นำเลขสองมาใส่ นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สามนะ หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งสามคือเลขแปดนะครับคูณสองที่แปด สอง สิบหกนะ ก็คือตัวนี้นะเอาตัวหน่วยนะแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่เพราะนั้นหกบวกศูนย์เลยสองครั้งก็คือได้หก หกบวกหกก็เป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เลขเก้าเดินหน้าไปเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเพราะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนั่นเองนะแล้วก็สถิติก็ถือว่าใช้ได้แอดมินตัดมาที่สี่หนึ่งเจ็ดนะ อันนี้เป็นน้องใหม่นะน้องใหม่ ก็ถือว่าเดินดีนะครับก็ตามนี้เลยใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปสูตรไปนะครับ อ่าทีนี้เก้าศูนย์หนึ่งจะมาไหมสำหรับสิบหน่วยบนนะครับทีนี้อ่าทีนี้เราก็ครบแล้วทั้งหมด เจ็ดสูตรเลยนะเด่นสิบหน่วยบนเดี๋ยวเราก็มาคัดตัวเด่นกันนะครับไปเราจะ ครับทีนี้เราก็มาในแผงนะแล้วก็ ในสูตรต่างๆนะครับเด่นสิบหน่วยบนบังคับสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สองคำนวณได้เจ็ด สาม สี่ ห้า สูตรที่สามคำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สี่คำนวณได้ศูนย์ สาม เจ็ด นะสูตรที่ห้าคำนวณได้สาม สี่ ห้า สูตรที่ หกคำนวณได้สอง สาม สี่แล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ทั้งหมดเจ็ดสูตรนะทีนี้ วิเคราะห์แบบไหนอ่ะเราก็มาดูกันนะก็ตามนี้ อันนี้แอดมินก็ ใส่ ตัวเลขไว้แทนค่าด้วยตัวเลขนะแอดมินลืมเลขศูนย์ไปละใส่เลขศูนย์หน่อยนะ ลืมเลขศูนย์ได้ไงเนี่ย นะครับ เลขศูนย์ครบแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะว่าตัวเลขต่างๆนั้น มีเลขอะไรที่ชนกันมากที่สุดนะครับ เลขหนึ่งก่อนมีหนึ่ง สอง สามสูตรนะครับ เลขสองล่ะหนึ่ง สอง สาม สามสูตรเช่นเดียวกันนะครับ เลขสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่สูตรนะครับ ต่อไปเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม มีสามสูตรนะครับต่อไปเลขห้า หนึ่ง สอง สาม มีสามสูตรนะครับต่อไปเลขหกนะเลขหกก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งสูตรเองนะ ต่อไปเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมีหนึ่ง สอง มีสองสูตรนะครับต่อมาเลขแปดนะครับเลขแปดมีอยู่ที่มีไหมไม่มีเลยนะครับศูนย์นะ ต่อไปเลขเก้านะครับเลขเก้าก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง สองสูตร ต่อมาเลขศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สี่สูตรเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกจะเห็นว่า มีเลขสาม สี่สูตรและเลข ศูนย์ สี่สูตรนะเพราะฉะนั้นนะเด่นสิบหน่วยบน เหมือนกับงวดนี้เลย เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะ เพราะนั้นแอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้ นะ เลขศูนย์ เด่นสิบหน่วยนะครับ กับเลขสามนะ สองตัวนะครับจะมาไหม จะมาไหม ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับ ว่าจะมาที่ ศูนย์ สาม หรือจะเป็นสาม ศูนย์เพราะว่าแอดมินเคยบอกว่าเลขสามเนี่ย มันจะได้สอง สาม สี่ในสูตรในสูตรสูตรสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ อันไหนเอ่ยนี่สูตรนี้ ชอบมาที่หลักสิบสังเกตดีๆงวดนี้ได้สอง สาม สี่เพราะนั้นถ้าเลขสองไม่มาเลขสี่ไม่มามันเด่นอยู่ที่เลขสามใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะ สาม ศูนย์ไหม ไม่แน่ใจเพราะนั้นแอดมินก็จะให้ อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับก็คือ สาม ศูนย์เป็นเด่นสิบหน่วยบนชุดเดียว นะชุดเดียวแล้วก็แอดมินก็จะให้ในส่วนของ x ศูนย์ ศูนย์ x เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ สาม x x สาม ไว้ก่อนนะครับเด่นสิบหน่วยบนในงวดนี้นะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านั่นเองนะครับก็ถ้าท่านสมาชิกสนใจก็ นะนำข้อมูลดังกล่าว ไป วิเคราะห์แล้วก็ติดไว้บ้างนะคู่ท้าย ในสลากนั้นๆนะครับในสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะบังคับสิบหน่วยบนเลขศูนย์ กับเลขสามจะเด่นจริงๆนะครับในคลิปหน้านะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับ เด่นสิบล่างชี้ชัดไปเลยว่าควรจะเป็นเลขเก้าหรือไม่นะเราได้เก้าสองตัวเดียวนะจะได้เลขเก้าสองหรือไม่นะเดี๋ยวเราก็มาชี้ชัดกันนะครับสำหรับสิบล่างนะแอดมินให้ไปแล้วนะครับตัวเดียวก็คือสองตัวล่างก็คือเก้าสองนะสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันในคลิป ชี้ชัดสิบล่างต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ